สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอหัวข้อของการเกิดคอร์รัปชันนะครับ ซึ่งการเกิดคอร์รัปชันนี้เกิดจากผู้ที่มีอำนาจสูงและเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งใช้อำนาจในทางที่ผิดและมิควรใช้นะครับ จึงทำให้เกิดคอร์รัปชัน และ การเกิดคอร์รัปชันก็จะเกิด ของผู้ที่มีอำนาจสูงและองค์
ยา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 
กรต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ
อะไรไอ้สลัน มึงเล่นอะไร
สวัสดีครับผมนายธนโชคเนครับ
สวัสดีครับผมนายวรศรีละมอครับ
วันนี้ผมได้รับหน้าที่ในการอ่านหัวข้อนี้นะครับ ถ้าถามว่าการทุจริตมีเรื่องมีเรื่องอะไรบ้างผมต้องอธิบายสั้นๆว่าการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้อย่างได้หลายอย่างเข้าด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการใช้อำนาจในทางที่ผิด หรือไม่ซื่อสัตย์ต่อการทำงาน ที่แบบได้มาแบบสุจริตแต่ถ้าถามว่ามีเรื่องอะไรบ้างผมขอ เป็นคนบรรยายครับ
วันนี้ครับผม อย่างที่ว่าผมบอกไปนะครับว่าการทุจริตมีอะไรบ้าง ผมต้องบอกเลยว่ามันมีสองข้อนะครับหนึ่งครับ การรับสินบนนะครับ การรับสินบนเนี่ย เป็นการที่เราได้รับเงินจากผู้ที่หาเสียงนะครับ เช่น สส สว สทนะครับ เป็นการหาเสียงในการเลือกตั้งประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ สองครับ การบิดเบือนเอกสารนะครับ แต่การบิดเบือนเอกสารเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเอาเอกสารไปบิดเล่นนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับ นั่นเป็นการก๊อปปี้นะครับ การบิดเบือนเอกสารคือเราเราแปลงปลอมเอกสารมาครับ ว่าทำนี้ทำนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ
ฟางเส้นสุดท้า
เอาจดหมายนี้ไปให้ศาลเตี้ย
ย ตอนตะวันบ่ายคล้อยลงมา
แล้วให้บอกให้มันทำตามที่กูเขียนไว้ในจดหมาย
นายสั่งให้ลงมือฆ่า
ครับนาย
เด็กตาดำดำศรัทธาสลาย ความเป็นตายไล่เรียงเป็นฉาก จากเริ่มถึงนี้ยิ่งนาน เหนี่ยวไกปืนเหยียบศพข้ามไปคว้าเอาเงิน ข้ามความจนที่
สวัสดีครับ ผมนายวรกรศรีสาครนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายพัชรพลสุขทวีครับ
สวัสดีครับผมนายธนโชติกุลเอกนะครับ
ผู้ผมได้หัวข้อตามนี้นะครับ การทับซ้อนคือการมีผลประโยชน์หลายด้านนะครับ และหลายส่วนซึ่งอาจมีผลกระทบต่อความเป็นกลางในการตัดสินใจหรือการกระทำขององค์กรต่างๆ มีผลกระทบต่อ ความเป็นธรรม และอาจมีผลกระทบต่อประชาชนก็เป็นได้นั่นเองเนี่ยเพื่อนๆ
และเพื่อนๆหรือผู้ที่รับ ฟังพวกผมบรรยายอาจจะสงสัยในหัวข้อของผลกระทบของการเกิดคอร์รัปชัน ที่ ส่งผลต่อประเทศมีอะไรบ้าง
งั้นผมขอโยนข้อสงสัยนี้ให้เพื่อนผมเป็นคนไขข้อสงสัยนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูนางสาวลุยวันนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูนางสาวพัฒนัญญาจรค่ะ
หนูทั้งสองได้หัวข้อตามนี้นะคะ หนึ่ง เศรษฐกิจ การเกิดคอร์รัปชันมีผลกระทบต่อประเทศในทางเศรษฐกิจค่ะ เนื่องจากทรัพยากรถูกใช้โดยสูญเสียผลประโยชน์แก่ส่วนรวมไปมากถึงมากที่สุดค่ะ ข้อ สอง สังคม เนื่องจากการทุจริตทางคอร์รัปชันมีผลกระทบต่อสังคมในด้านความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีผลต่อรัฐบาลและองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องค่ะ แบบนี้ทุกคนคิดว่าประเทศจะคงยั่งยืนต่อไปไหมคะ ถ้ามีคนจำพวกนี้อยู่ค่ะ
สาม การพัฒนา การพัฒนาก็มีผลต่อกระทบจากการทุจริตทางคอร์รัปชันเช่นเดียวกันค่ะ สี่ การบริหารจัดการ เนื่องจากการทุจริตส่งผลกระทบต่อการบริหารจัดการ ทำให้แผนที่วางไว้ทุกอย่างล้มเหลวไม่เป็นท่า เนื่องจากถูกชี้นำโดยบุคคลที่ใช้ความคิดส่วนตนมาบริหารจัดการเองค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนายธนโชติกุลเอก
ปลื้มใจจังเมื่อเจอแม่ห่างจังจังเต็มตาหล่อนนั้นนาอายุอะไรละไม่เกินสาวสองหน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นตองเจ้าของเดิมเขามีครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ในกัน
ไม่ได้ถ่ายรูปไปสัตว์ เอาเก๊กมากดถ่าย
เจ้าของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องมาได้ในกันแจ่มจันทร์นั้นจ้าพิมพ์ใจมองใดละก็ดูหัวพันฝืนไปคงไล่แหลกลานหน้าไปหน้าปันพัวพันลายดีแม่ห้างมห
สวัสดีค่ะ หนูนางสาวภูวรุณไทยนะคะ
นักเรียน แม่ห่างจากเจ้าจากว่าสาวสาว
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมา
โอ้นออายคิดต่อจอจังสาวไม่ห่างคนตามทำเด้อเคยมีแฟนก็ตาม
นำเสนอเกี่ยวกับหัวข้อ
เหี้ย
ธรรมดาเลย
แล้วนั่นแหละกูจะขับแล้วกันกูกัดลิ้นตัวเองเอาไว้ไอ้เหี้ย กูจะกัดลิ้นตัวเองไว้ของมึง ไอ้เติ้ลทุบกูกู
ไอ้นั้นเสย
มันลืมให้